และนี่คือหนึ่งจิตวิทยาที่จะทำให้เขาเปิดใจกับคุณเป็นพิเศษค่ะ จิตวิทยาที่จะทำให้คนเปิดใจกับเราได้ง่ายที่สุดก็คือการหาจุดร่วมที่เรากับเขามีอะไรคล้ายๆกันค่ะ นักจิตวิทยาเขาอธิบายไว้แบบนี้นะคะ มนุษย์จะชอบหรือเปิดใจให้กับคนที่มีอะไรที่เหมือนกันกับเราค่ะ คุณสังเกตไหมคะว่าถ้าเราไปที่ใหม่ๆ แล้วเราพบเจอคนใหม่ๆ ถ้าเราถามเขาว่าคุณมาจากไหน พอเขาตอบมาว่าเขามาจากโรงเรียนเดียวกันกับเรา หรือว่ามาจากจังหวัดเดียวกันกับเรา เราจะรู้สึกดีกับคนคนนั้นเป็นพิเศษ แล้วก็อยากจะสนิทสนมกับคนคนนั้นเป็นพิเศษถูกต้องไหมคะ เพราะเราจะรู้สึกว่าเขากับเราเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน มันเป็นผลมาจากสมองส่วน reptilian brain ค่ะ ที่ทำงานตรงนี้เมื่อรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ดังนั้นนะคะในการเลือกคู่ก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณสังเกตเลยนะคะว่า คนจะเลือกคู่ครองที่มีอะไรคล้ายๆกัน ชอบอะไรคล้ายๆกัน ทัศนคติหรือว่าไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน หรือแม้แต่มีปมชีวิตคล้ายๆกันค่ะ เพราะสมองจะตีความไปเลยค่ะว่า คนที่มีอะไรคล้ายๆกับเราชอบอะไรคล้ายๆกับเรา น่าจะเข้ากันได้ดี และน่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้ดีค่ะ และองุ่นจะให้เจ็ดจุดร่วม ให้คุณลองนำไปใช้กับคนที่ชอบ เพื่อให้เขาเปิดใจให้กับคุณง่ายขึ้นค่ะ จุดร่วมที่หนึ่งก็คือ เจอปัญหาแบบเดียวกันค่ะ เจอปมชีวิตแบบเดียวกัน มาจากครอบครัวที่เคยลำบากมาเหมือนกันค่ะ สมองจะตีความไปเลยค่ะว่า คนที่เคยเจอปัญหาแบบเดียวกับเราค่ะ น่าจะเข้าใจกันค่ะสองโรงเรียนเดียวกัน บ้านเดียวกัน มาจากภาคเดียวกัน มันจะไปกระตุ้นความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันค่ะสามทำงานที่เดียวกันทำงานใกล้กันทางไปทำงานทางเดียวกัน ข้อสี่สายอาชีพใกล้ๆกัน สายแพทย์สายวิศวะ สายคุณครูห้าชมรมหรือกิจกรรมที่ชอบคล้ายๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยิงปืนถ่ายภาพวาดรูป งานอดิเรกคล้ายๆกันค่ะหกมีศรัทธาคล้ายๆกันค่ะ มีหลักการในชีวิต มีความเชื่อคล้ายๆกันค่ะ เจ็ด มีสิ่งที่สนใจคล้ายๆกันค่ะ มีกิจกรรมที่ชอบคล้ายๆกัน ชอบเทรดหุ้นเหมือนกัน ชอบเรื่องธุรกิจเหมือนกัน ชอบเรื่องการเงินเหมือนกัน คีย์ของการทำให้ใครเปิดใจกับเราและอยากสนิทกับเรามากขึ้นเนี่ย ก็คือการหาจุดร่วมที่เรามีที่มันเหมือนกับเขา และใช้คำพูดที่ตอกย้ำกับสมองของเขาว่า เอ้ยเหมือนกันเลย เอ้ยมาจากที่เดียวกันเลย เอ้ยชอบอะไรคล้ายๆกันเลย เอ้ยเคยไปมาที่เดียวกันเลย เคยเจอแบบเดียวกันเลย เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากให้ใครเปิดใจกับคุณง่ายขึ้น ให้คุณเป็นคนช่างสังเกต และก็เป็นนักตั้งคำถามค่ะ ให้คุณสังเกตว่าเขาชอบอะไร เขาทำอะไร เขามาจากไหน มีอะไรบ้างที่เขากับเราจะมีจุดที่เชื่อมกันได้ค่ะ ให้คุณเป็นนักตั้งคำถามที่เก่งค่ะ และก็ถามเขาค่ะ เช่น คุณเป็นคนที่ไหนคะ เอ้ย หาดใหญ่เหมือนกันเลย แล้วปกติวันว่างคุณทำอะไรคะเออชอบตีกอล์ฟเหมือนกันเลย วันหลังไปตีด้วยกันไหมคะ มันจะทำให้คุณมีเรื่องคุยไปได้อีกเยอะเลยค่ะ พอเราพยายามเน้นว่าเหมือนกันเลย มาจากที่เดียวกันเลยค่ะ มันจะทำให้เขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วคุณจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ